น้องขอบคุณสามล้านดวงใจอีกห้านาทีก็ลงดอก ห้านาทีก็ลงเด้อพี่น้องลมลาพาจากพี่น้อง เลิฟสี่สิบเอ็ดสวัสดีค่ะอ้ายทองจันทร์มารับชมรับฟังเพลงไพเราะให้กำลังใจค่ะอืมอืมโอ้อืมโอ้ยุงกัดป๊าดยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตีก็บ่ตายมันกัดแหมแดงองตรงอยู่สามตัวสี่ตัวกัดแล่นหนีเบิดแล้วโอ้ยเนาะยุงกัดอืมยุงหลายมันเป็นสวัสดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยาก อั่น ช่วยค่าใช้จ่ายทางป้าเดือนช่วยค่านมค่าหยังหลานก็ อั่น สมัครเป็นสมาชิกเด้อพี่น้องเอ้ย สมัครเป็นสมาชิกป้าเดือน ป้าเดือนสิส่งผ้าห่มไปให้ ส่งผ้าห่มไปให้แล้วก็สิส่ง ส่งเป้ เป้กระเป๋าแบกเงินไปให้นำ ผู้ใดเป็นสมาชิกป้าเดือน สมัครสมาชิกคือพี่ยูว่าให้รางวัลของขวัญแก่สมาชิก ป้าเดือนก็สิเอาเป้นี่ล่ะเป็นนั่นกับของกับกับผ้าห่มจั่งซี้พี่น้อง ไว้ไปห่มยามหนาว นี่ผ้าห่มแบบนี้ป้าเดือนห่มอยู่นี่ ป้าเดือนไปสั่งเขาไว้อยู่เดี๋ยวนี้สิบผืนผ้าห่มแบบนี้ล่ะพี่น้อง มีหลายลาย นี่ผ้าห่มแบบนี้พี่น้อง ผ้าห่มแบบป้าเดือนห่มอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ แล้วก็เป้พู้นเป้แบบนี้ เป้พายหลังเป้จั่งซี้ล่ะ พู้นเป้อยู่ทางพู้นป้าเดือนขี้คร้านยื้อไปเอามาให้พี่น้องเราเบิ่ง โอ้ยยุงหลายแท้ ยุงยุงยุงเบิ่งเบิ่งเบิ่งยุงหลาย ยุงหลายแรง กัดกัดคักกัดแน่ ยุงหลาย สมัครสมาชิกป้าเดือนเด้อพี่น้องให้ผู้ใดนั่นป้าเดือนก็สิได้ให้ผ้าห่มไป ไปห่ม เอ้ย ว่าสิบ่เอา นี่เป้แบบนี้พี่น้องป้าเดือนก็สิส่งเป้แบบนี้ไปให้เบิ่ง ของป้าเดือนมีหลายอยู่ เพราะว่าเป็นสมาชิกก็สิส่งไปให้ สมัครสมาชิก ให้กำลัง